ทักทายทุกคนยามเช้าวันที่ห้ามิถุนา เป็นไงใส่ได้ไหม
ใช่ได้ครับ
ยังใส่ได้ โอเค
โอ้
Är du säker?
ยะ
โอเค
โอ้
อเล็กเตรียมตัวแต่งตัวตอนนี้ตีเกือบตีตีอะไรหยอง
ตีห้าแปดศูนย์แปด
ตีห้าแปดนาทีทุกคน แม่ก็ มาทำ
เป้ายังไม่คลิปปะนิน ตื่นเต้นทุกคน
ตีห้าแปดนาที
ครับ
วันนี้หัวต้องไปข้างหลังใช่ไหมผมต้องไปข้างหลังใช่ไหมเพราะจะต้องใส่หมวกใช่ไหม
ครับ สบายมากทำแบบนี้ทุกคน
แล้วทำไมไม่ทำ ก็
ไอ้เดี๋ยวนะ
มัดก็ได้
มัดก็ได้ โอ้โห ว้าวมา
ใส่ได้ยังใส่ได้ ซื้อมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย เกือบเดือนนึงเนาะ
ครับอันนี้ด้วย
ใช่เพราะว่าต้องติดหูกระต่าย
หูกระต่าย
แม่ไปปิดประตูก่อนมันเสียงดังมากเลย ได้
นกกระต่ายหูนกกระต่าย
หู หู
หืม หูนกกระต่าย
หูกระต่าย
อ๋อ
หูลูกกระต่ายมาจากไหน
คิดว่าแม่พูด
หูลูกกระต่ายจากไหนหูกระต่าย ช่วยไหม
บอกทำได้ ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้ ใช่ไหม
อืม Ja, ja, pappa. Bara det där på mitten bara.
Ja, jag ska. Bara. Ni? Eller till sidan nej.
มันเอียงไปนิดนึง
Okej.
Måste inte ditåt också.
ได้ตดอ๋อโอเคดึงเสื้อนิดนึง โอเคมันจะประมาณนั้น
Vänta, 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 jag har inte skjortan där.
Woho!
Den häng på lite.
มันไม่ติดคอมากไปนะหยอง มัน ลิ้นฟัดทรังเลยไง
Nej.
Är du, är du säker?
Ja.
โอเค
Men så skjortan innanför eller?
Ja, mamma inne.
Ja.
Nej.
ขี้เยี่ยวหรือยัง
ครับ
ใส่ไหมเข็มขัดสีขาว
นี่ก็ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่เป็นไร
ว่า ไม่ต้อง อู้ชุดตัวนี้มาก
แสงแสงไฟไม่แจ่มเลย หูกระต่ายเอียงค่ะ
Okej.
นี่ตด
Jo med.
ฮะ ได้ได้ เดี๋ยวค่อยจัดก็ได้ จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ครับแล้วก็ต้องปิดตัวนี้มั้ง
อืม เวลานั่งรถเขาไม่ปิดอะครับ
Ja.
เวลานั่งรถไม่ปิดก็ต้องเปิดให้มันนะนี่ ถ้าเราจะนั่งอะเราต้องเปิดกระดุมครับ
Men okej, aha, ja.
อ๋อ ใช่ ดึงแขนเสื้อตรงนี้ออกมา เออ โอเค
แล้วก็ต้องใส่ หัว
อืม ให้ใส่ไปจากบ้านเลยใช่ไหม
Va?
ให้ใส่ไปจากบ้านเลยใช่ไหม
Ja.
อืม โห อย่างเท่เลย เหมือนทหารเลย
Men jag tror jag må ta bort den imma egentlig.
เหมือน ใช่ไหม โอเค มันต้อง โอเค อย่าง เอาผมเข้าไป ใช่ โอ้โห เท่มาก
Oj, stilig.
รองเท้า
Ja, där. อันนี้ต้องเอาออกด้วยทุกคน
อ๋อ มันใหม่หมดทุกอย่างแล้ว Gå och sitta på stolen, är det bättre?
โอเค
Ja.
อันนี้คือ เอ้ยเอ้ย
ชุดนี้
ชุดมีรถแห่
ครับ
อเล็กจะเอารองเท้าไปด้วยไหม รองเท้าที่
โอ้ ja, jag kan ta med mamma.
เอา ใช่ เพราะว่า เอ้ย ในรถอะมันจะมีแอลกอฮอล์มีอะไร พวกดื่ม ก็จะเปียก ก็เอารองเท้าเก่าไปด้วย
ครับ
ไม่แน่ทาสกูเซตอีเฟอร์
Jag kan den skor.
กำลัสกู
De ligger där borta. Tennisskorna.
บลเออ เอ่อ เกรน วีดเกรน
Här.
ใส่ลงไปเลยเนี่ย ในนั้นอ่ะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะเอารองเท้ากลับ อันคู่ใหม่อ่ะ
Mm.
อืม ใส่ชุดมีลงไป โอเค
Du ska lämna bilen här.
Nej, jag ska ta med den.
ทาไม่ได้ อัลลาสกันทาไม่ใส่ ถูยะ
นี่
Stop โอเค มาทางนี้เลย จะได้ไปหยอง ชุดวันสำคัญ
Oh. Oh my god.
เออ ชุดวันสำคัญของหยองนะทุกคน
ครับ
เตรียมตัวออกเดินทางอ่ะ ไม่เอาไปแขวนไว้ห้องนู้นน่ะ
โอเค det är sant.
วางไว้นั่นก่อนก็ได้
Nej, jag tar den bara på plats där.
ทุกคนวันนี้วันจบมอปลายครับ ชุดของผมเป็นยังไงทุกคนดู ยังเท่ดี
สมกับ สมกับการรอคอยไหมทุกคนเออ
ครับ อืมก็ตอนนี้จะไปกินอาหารเช้าทุกคน
โอเคกับเพื่อนๆ
ไปครับ อืม
อืมไป
ครับ
อ่ะเล็กเดี๋ยวเราเจอกันที่นู่นนะลูกอืม
ครับ รักนะ
ขอให้เป็นวันที่ดีของอเล็กและ หินซับเพื่อนๆ
ครับ
ฝากแม่ฝากสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็
ครับ
สุขสันต์วันจบอืมโอเคไป
ใช่ ครับ
ไปแล้วเจอกัน รักนะหยองไป
รักนะแม่
แคลมแคลมแล้วนี่ อืมไป ดีใจกับวันจบนะ
ครับ